ทหารเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ คงจุดยืนที่สำคัญก็คือว่า ก็อยากให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ซึ่งกันและกันในการติดตามตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใสนะครับในการดำเนินกิจการของกองทัพนะครับก็คงมีหลายเรื่องที่คงได้พูดคุยกันนะครับอาทิเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของกรณีเรือดำน้ำนะครับหรือการเก็บกู้ เรือรบหลวงสุโขทัยนะครับหรือในกรณีที่เป็นปัญหาอยู่มากในกรณีที่ดินทหารที่ที่ทับซ้อนกับพลเรือนว่าจะจัดการอย่างไรเพื่อให้ ประชาชนเนี่ยได้คลี่คลายปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน แล้วก็ผมคิดว่ายังมีในเรื่องของการจัดการเงินนอกงบประมาณของกองทัพจะทำอย่างไรให้ประชาชนรู้สึกไว้วางใจมีความโปร่งใสที่ประชาชนเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกองทัพมากขึ้นเพราะถ้าเกิดเราไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพลเรือนกับกองทัพได้ในหลายกรณีครับที่กองทัพจะจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หรืออุปกรณ์ใดๆที่มันมีความจำเป็นจริงๆ ปรากฏว่าประชาชนก็จะตั้งสมมุติฐานในทางลบ และก็ตั้งข้อสงสัยในแง่ลบอยู่ตลอดเวลาซึ่งสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยไม่เป็นผลดีกับกองทัพเลย ซึ่งเนี่ยก็คือความจริงใจของทาง คณะกรรมาธิการการทหาร และผมคิดว่า โครงการที่สำคัญที่สุดและน่าจะเป็นไฮไลท์ แล้วก็ทางคณะกรรมาธิการการทหารจะเปิดตัวในวันนี้แล้วก็ขอความร่วมมือจากทางกระทรวงกลาโหมก็คือโครงการพลทหารปลอดภัย ที่เรามีทางท่านรองประธานคณะกรรมาธิการคือท่านธนเดชเนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการก็จะหารือกับทางท่านสุทินในการประสานงานกับเหล่าทัพต่างๆในกรณีที่ คณะกรรมาธิการเนี่ย มีการร้องเรียนเข้ามาซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการเปิดช่องทางร้องเรียนนะครับหรือร้องทุกข์อย่างเป็นทางการและถ้าเกิดเราพบเหตุการณ์ที่ กระทบกระเทือนกับสวัสดิภาพของพลทหารที่อยู่ในค่ายทหารเราก็อยากจะหารือโดยตรงโดยด่วนที่สุดกับหน่วยงานหรือบุคคลนะครับที่ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบหมายเพื่อสกัดกั้นนะครับ การ การกระทำที่ไม่ถูกต้องหรือว่าการลงโทษที่ผิดระเบียบ โดยเรามีเป้าหมายว่าจะต้องไม่มีทหารเกณฑ์หรือพลทหารเนี่ยบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยและปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายอย่างทันท่วงทีมีการโอนย้ายปรับย้ายไปอยู่กับผู้ฝึกที่อาจจะมีความสัมพันธ์กันดีขึ้นนะครับเพื่อทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาสบายใจดังนั้นวันนี้ก็ สาระสำคัญที่สุดก็คือการเปิดตัวโครงการพลทหารปลอดภัยเพื่อทำให้พลทหารและก็พ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยรู้สึกมั่นใจและผมเชื่อว่าถ้าพลทหารมีความปลอดภัย ในการตรวจเลือก ทหารในปีถัดๆไปก็จะมีผู้สมัครมากขึ้นถ้าทหารรู้สึกว่าการอยู่ในค่ายทหารมีความปลอดภัยแล้วก็มีหลักประกันในการดูแลสวัสดิภาพที่ดีดังนั้นไฮไลท์ในวันนี้ที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือการเปิดตัวพลทหารปลอดภัยซึ่งเราก็มีป้ายประชาสัมพันธ์มาด้วยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือคุณสุทินคลังแสง
กรรมาธิการจะมอบให้ครั้งนี้อ่ะ
ก็จะเป็นคุณธนเดชเพ็งสุขซึ่งเป็นรองประธาน กรรมาธิการการทหารนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับคือ คือก็คงจะให้ทางคุณธนเดชเนี่ยได้แถลงอีกทีหนึ่งแต่อย่างนี้ครับในโครงการตรงนี้ เราจะทำจนสุด นะครับ คือในการทำโครงการพลทหารปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการฝึกอบรมด้วยนะครับแล้วก็จะขอความร่วมมือจากทางกระทรวงกลาโหมให้ส่งทางทหารระดับบังคับบัญชาเนี่ยเข้ามาอบรมเกี่ยวกับพรบอุ้มหายและซ้อมทรมาน ซึ่งนั่นหมายความว่า เราเองพยายามที่จะทำงานกับทางกระทรวงกลาโหมและก็กองทัพเหล่าทัพต่างๆอย่างทันท่วงทีที่สุดเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เกิดความรุนแรงนะครับหรือความสูญเสียหรือการบาดเจ็บใดๆในค่ายทหารโดยเฉพาะการลงโทษลงทัณฑ์อย่างผิดระเบียบหรือการกระทำที่ผิดหลักมนุษยชน ก็ทั้งอบรมด้วยซักซ้อมด้วยมีการประสานงานด้วยแต่ถ้าเกิดสุดท้ายปลายมือเราไม่สามารถที่จะป้องกันเหตุการณ์นั้นได้จริงๆแล้วมันเกิดเหตุการณ์ซ้อมทรมานเกิดขึ้นและมันเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบอุ้มหายและซ้อมทรมาน เราก็มีกระบวนการครับที่ชัดเจนที่จะรวบรวมหลักฐานและข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับส่งทั้ง ดี เอส ไอ นะครับส่งทั้งอัยการสำนักการสอบสวนนะครับเพื่อพิจารณาดำเนินคดีตามพรบอุ้มหายอย่างถึงที่สุดนะครับในเรื่องนี้วันนี้ก็จะมาชี้แจงให้กับทาง ท่านสุทินในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ทราบด้วยว่าความปรารถนาดีของเราคืออะไรแล้วก็กระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบของกรรมาธิการที่เรามีมตินั้นเป็นอย่างไร ในท้ายที่สุดครับ ในเรื่องของความร่วมมือในการขอข้อมูลในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ย ของกรรมาธิการการทหารในยุคก่อนๆก็มักจะมีการทำหนังสือ มาถึงทางหน่วยงานแค่หนึ่งครั้งพอไม่ได้รับคำตอบก็จะ เงียบหายไป แต่มติของคณะกรรมาธิการการทหารที่มีผมเป็นประธานเนี่ยเรามีมติชัดเจนว่าเราจะทำหนังสือตามถึงสามครั้งครั้งแรกก็คือจะทำหนังสือถึงหน่วยงานโดยตรงแล้วก็แต่ทุกครั้งจะมีการสำเนาถึงถึงคุณสุทิน ครั้งที่สองก็จะตามถึงคุณสุทินในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดว่าให้สั่งการให้หน่วยงานนั้นส่ง ข้อมูลข้อเท็จจริงให้กับกรรมาธิการ นะฮะหรือถ้ามีเท่าไหนก็ส่งเท่านั้น แต่ถ้ายังไม่ส่งตามตาม deadline ที่กำหนดก็จะมีการตามครั้งที่สาม ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้รับถ้าคุณสุทินนะครับ เห็นความสำคัญในการร่วมมือกับคณะกรรมาธิการ ก็จงมีบัญชาหรือสั่งการให้ส่งมาใน deadline ที่สอง มิฉะนั้นเนี่ยกรรมาธิการทหารเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าใจเป็นอื่นได้ นอกจากจะเข้าใจได้ว่าคุณสุทินในฐานะ ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาสูงสุด ก็ มีเจตนาไม่ให้ความร่วมมือกับทางกรรมาธิการการทหาร ก็จะพูดแบบนี้ฮะอย่างตรงไปตรงมากับคุณสุทิน เพื่อให้การทำงานร่วมกันมันราบรื่น และเข้าใจจุดยืนซึ่งกันและกันนะครับ